เก็บตรงนี้ก็พอแล้วล่ะพี่น้อง บ่าย 2 แล้ว สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้แม่ Nid สิพามาเก็บกระเทียม ดอกกระเทียมป่าเด้อพี่น้อง แม่ Nid แล่นย่างแวะเก็บกันข้างทางมาเบิ่งพี่น้อง ดอกกระเทียมป่า เดี๋ยวตามไปเก็บนำกันจ้า อยู่ข้างหลังแม่ Nid พุ้นจ้าพี่น้อง มาตามมาเก็บนำกันจ้าพี่น้อง ดอกกระเทียมเริ่มโผล่แล้วพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ นี่พี่น้อง เบิ่งนี่ อุ้ย นี่พี่น้อง ป่ะ เดี๋ยวแม่ Nid พาไปป่าหลายๆ เนาะพี่น้อง ป่ะ เบิ่งพี่น้อง ถอนเอา ถอนเอาเลยพี่น้อง นี่ อึ๊บ <coughs> เบิ่งพี่น้อง นี่แวะเด้อนี่พี่น้อง บ่ทันได้ถึงป่า อันป่าที่แม่ Nid สิไปเด้อนี่ แม่ Nid เห็นข้างทาง ก็เลยแวะ นี่ พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้โห เห็นบ่พี่น้อง นี่ พี่น้อง สอง สาม สี่ หก นี่ ก้อนนี่หกช่อ ไปผัดแซ่บพี่น้อง ผัดน้ำมันหอย นี่ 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 พี่น้อง มาลุ้นจังซี่นะนี่ นี่ สิได้ นี่พี่น้อง ต้องถ่าให้เขาโผล่ขึ้นมาอีกจักหน่อยจังสิเก็บง่ายพี่น้อง จังสิว้าว นี่ อึ๊บ นี่ เก็บไปนำ ฟังเสียงลำธารไปนำพี่น้อง น้อง พี่ อึบ อึบ โอ้ย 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 น้อง ถอนเอา ถอนเอาเลยพี่น้อง พี่ พี่น้อง เก็บตรงนี้ก็พอแล้วพี่น้อง จะบ่าย 2แล้ว เลยกลับไปรับลูก มื้อนี้มาสวยแน่ เพราะว่ามื้อนี้ไปงานทำบุญร้านไทยของหมู่ เปิดร้านไทยเพิ่นนี่ เพิ่นนิมนต์พระมาทำบุญ แม่ Nid ก็เลยไปซอยงานเพิ่นพอดี อยู่ขากลับมามันผ่านป่ากระเทียมพอดี แม่ Nid ก็เลยได้มาพี่น้อง ได้มาแวะเก็บดอกกระเทียมจักหน่อยหนึ่ง นี่ อ่ะ พอแล้วล่ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง คลิปเก็บดอกกระเทียมก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ได้สองผัด เอาไปให้หมู่ ให้หมู่อยู่บริษัทเพิ่นผัดสู่กินเนาะพี่น้อง นี่ นี่ ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ บ่มีเวลาแล้ว เวลาหมดแล้ว นี่ เบิ่งข้างหลังแม่ Nid แม่นเมิดภูเขากระเทียมป่ากำลังทยอยออกพี่น้อง แนมไปไหนก็เห็น นี่ นี่อยู่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เนี่ย เนี่ยพี่น้อง ถ้าเก็บแบบว่าบ่ต้องมาถ่ายคลิปอะ สิไวอยู่ แต่ว่ามันอันนี้เนาะ นี่ ดึงเอา ดึงเอาเลยพี่น้อง เห็นบ่ นี่ ทั่วทีปทั่วแดนพี่น้อง นี่ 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 เพิ่นเก็บเพิ่น แม่ Nid หมดเวลาแล้วพี่น้อง แม่ Nid ต้องไปแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนจ้า